วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของอาจารย์บาร์บี้นะคะ ใครที่ยังไม่ Subscribe ก็ Subscribe นะคะ อาจารย์จะแนะนำนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะ ทั้งจิตวิทยาแล้วก็ ผสมกับศาสตร์ดูดวงไพ่ยิปซีนะ ถ้าใครสนใจอยากปรึกษาอาจารย์ add ไลน์มาได้ที่ช่อง LINE @barbiechisa นะคะ อันนี้เลยนะ barbiechisa นี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวเพิ่มเติมเข้าไปดูในชุมชนได้เลยนะคะ สามารถปรึกษาได้อัดคลิปวิดีโอ โทรคุย พิมพ์ถามตอบนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ นั่นแหละมี 3 อย่างตอนนี้นะคะ นะ ส่วนใครที่สนใจเครื่องรางนะคะ ตอนนี้อาจารย์มีอยู่ 4 item นะ ใครที่อยากบูชาอะไรแต่ก็ไม่รู้ว่าจะบูชาอะไรดีนะคะ ตอนนี้อาจารย์ยังยืนยันคำเดิมนะว่าจะแถมให้1นะคะ แต่ว่า ก็ราคาทุกราคายังเป็นราคาเดิมนะคะ ก่อนวันเกิดอาจารย์นะ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับโปร2แถม1 add ไลน์มาได้เลย ซื้อสินค้าชิ้นไหนก็ได้ หรือว่าจะแถมเป็นดูดวงก็ได้ ตอนนี้ดูดวงยังไม่ได้เพิ่มราคานะคะ จะมีแป้งหน้าทอง ช่วยในเรื่องของการเสริมออร่าบารมีใครเห็นใครรักใครชอบนะคะ ถ้าแบบ พบเจออะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกแบบดีด้วยนะคะ รู้สึกแบบโอเคกับเรามากขึ้น รู้สึกแบบใครที่มีรักตัวเลือกแฟนนอกใจอยู่ อยากจะเป็นที่หนึ่ง อยากจะเป็น number one ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือการงานการเงินนะคะ ให้ใช้แป้งน้ำทอดทองเลยนะ ต่อมานะคะ น้ำมันเสน่ห์นะคะ น้ำมันเสน่ห์จะช่วยในเรื่องของ การmanifestation คนส่วนใหญ่เอาไว้ดึงดูดแฟนเก่าเรียกจิตคนรัก หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ในการแบบถ้าเราชอบใครก็สามารถทำให้เขาชอบเราได้ หรือแม้กระทั่งดึงดูดเนื้อคู่การงานการเงินได้หมดเลย ด้วยทุกเรื่องนะคะ ที่เราอยากขอพรและสำเร็จให้ไวนะคะ อยากใช้ ถ้าอยากสำเร็จไวต้องใช้อันนี้ แนะนำคู่กับลิปสีผึ้ง เพราะว่าลิปสีผึ้งเนี้ยเป็น item ที่แบบทุกคนต้องมีเลย ใครที่ค้าขายเป็นเซลล์งานต้องพูดอย่างอาจารย์ พูดสิ่งใดเป็นสิ่งนั้น ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ต้องสั่งสอนลูกอยากให้ลูกเชื่อฟัง สั่งสอนลูกน้อง หรืออยากให้ใครเชื่อฟังเราโน้มน้าวจิตใจคนนะคะ แล้วก็คำพูดศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใช้อันนี้เลยใช้ร่วมกันจะแบบศักดิ์สิทธิ์เป๊ะปังมากสิ่งที่เราขอพรจะสำเร็จได้ดีนะคะ ส่วนเพนดูลัมนะคะ ช่วยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วแต่สีที่เราอยากบูชาการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ พกน้องติดตัวไว้บอกเลยว่าโชคดีมากๆนะคะ เป็นหินเสริมมงคลที่แบบเป็นจิวเวลรี่โชคดีมาก ที่สำคัญที่สุดสามารถดูดวงได้โดยคำถาม yes or no นะคะ ให้น้องแขว่งได้นะ ใครที่สนใจ add ไลน์มา คืออาจารย์จะบอกว่าน้ำมันเสน่ห์เนี่ยมันไม่ใช่น้ำมันพรายน้ำมันผีหรือว่าคำพุนใสอะไรนะ คืออย่าหาทำแบบไปแปะไปแตะเขาหรืออะไรอย่างนี้นะ มันไม่ใช่นะคะ มันคือการเสริมบุญบารมี สวดมนต์พุทธคุณนะคะ มีบทสวดให้นะ ไม่ใช่แบบ บางคนน่ะลูกศิษย์อาจารย์น่ะเข้ามารับคำปรึกษาแล้วแบบอาจารย์เอาไปป้ายเขาได้ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันไม่ใช่การป้ายนะคะ มันเป็นแบบว่า ช่วยในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้เราอะ เสริมบุญบารมีกับเขามากขึ้นแค่นั้นนะคะ มีบุญสัมพันธ์กับเขามากขึ้นนะคะ พลังบุญนะจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับคุณใส่อะไรแบบสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ไม่สนับสนุนเด็ดขาดนะ มันไม่ดีนะคะ มันไม่ดีทั้งตัวเรา มันไม่ดีทั้งตัวเขา แล้วก็ มันอาจจะเข้าตัวเองด้วยนะคะ อาจารย์ไม่สนับสนุนเรื่องนี้นะ ก็อย่าไปคิดว่าเป็นคุณใส่นะคะ อันนี้แบบ please ขอร้องเลยนะ มากันต่อนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเรามาดู random clip reading กัน แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะคะ คลิปนี้เป็นยังไงบ้าง High Priestess The Hermit Two of Cups ใครที่สนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีอยากมีรายได้เสริมนะคะ ชั่วโมงละหลายพันนะคะ บอกเลยว่าคืนทุนตั้งแต่เดือนแรกแน่ๆนะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนไพ่ยิปซี add ไลน์มาได้เลยที่ LINE @barbiechisa นะคะ อาจารย์มีสอนแล้วก็สอนจิตวิทยาด้วยนะ อยากได้สิ่งไหนบอกเลย อยากให้แฟนเก่ากลับมา อยากแก้แค้น อยากอะไรนะคะ ขออาจารย์เปิดไพ่แป๊บหนึ่ง คนคนนี้นะมี่บอกเลยว่าน่าจะเป็นคนที่ทิ้งคุณไป เขาคือคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีเจ้าของนะคะ ไพ่ขึ้น20ดาบ คนคนนี้เขาน่าจะมีแฟนหรือมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเขาทิ้งคุณ คุณคือ High Princess ของเขาก็คือคุณน่าจะเป็นคนที่มาทีหลังซะส่วนใหญ่นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่8ดาบหมายถึงว่าเขาลืมคุณไม่ได้เนาะเขา คือมี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดี หมายถึงว่าคุณคือคนที่ดี มากๆเลยในชีวิตของเขานะคะ ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบ เหมือนแบบในสายตาของเขาว่าเขาไม่ได้มองว่าคุณแบบ ไม่ดีหรืออะไรเลยนะ คนคนนี้มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนแบบดีดีมากๆในสายตาเขานะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยมันอาจจะติดในเรื่องของพันธะนะคะ แบบมีเจ้าของแล้วหรืออะไรก็ตามแต่มันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะแบบ สามารถที่จะแบบคบหากับคุณได้อะไรเงี้ย ไม่สามารถที่จะเปิดเผยคบหากับคุณได้จริงจังนะคะ ไพ่10ดาบขึ้นมา2ใบวิว่าคนคนนี้รู้สึกเจ็บ หลังจากที่เขาทิ้งคุณไปขึ้นไพ่20ดาบเลยนะ20ดาบเนี่ยหมายถึงแบบ 20 ดาบมันเป็นความเจ็บปวดอะ คุณเองก็เจ็บเขาก็เจ็บนะ เจ็บ 20 ดาบนี่คือ 10 ดาบ 10 ดาบที่ว่าเจ็บแล้วอะคือคนคนนี้นี่ทำคุณเจ็บแบบกระอักเลือด อาจจะเจ็บที่สุดในชีวิตเลยก็ได้นะคะ แต่ พลังงานของเขาอะตอนนี้กับคุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกัน มีความห่างไกลกันเหมือนเขาอะ ลองไปฟังเพลงนี้ดูนะคะ ชื่อเพลงว่าพูดในใจของ Body Slam นะคะ อยากบอกว่าฉันยังรักเธอเสมอ เดี๋ยวบาร์บี้จะดูให้ว่าความในใจของเขาคืออะไรนะ พูดในใจของ Body Slam เนี่ยไปฟังดู เหมือนเขาแบบ เขาทำอะไรไม่ได้อะเหมือนเขามีแฟนแล้วอะไรเงี้ยเขามีเจ้าของแล้วหรืออะไรเงี้ยแบบ ความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาก็ได้แต่แบบ เก็บคุณเอาไว้ในใจอะเหมือนคุณอยู่ใน ไม่คุณอยู่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจของเขาอะ คุณคือคนเดี๋ยวพี่จะตั้งชื่อคลิปนี้เลยนะคะ คุณคือคนที่ ไม่ได้อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจของเขา ไปฟังเพลงนี้ก็ได้นะ ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจของลุลานะคะ เอาไปกันต่อนะ กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ สองดาบ สองดาบมันคือความเจ็บความลังเลใจ ความลังเลใจ ความ ไพ่สามดาบมันคือความเจ็บปวด เขาเหมือนเขาสับสนน่ะในความรู้สึก กับที่มีกับคุณน่ะ คือคนคนนี้พี่ว่าเขาอ่ะก็ไม่เคย ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยผ่านในเรื่องของแบบ รักสามเศร้ามา ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยแบบ มีใครแบบหรืออาจจะไม่เคยนอกใจใครอย่างเงี้ย คือเขาไม่ใช่คนแบบนั้น คือเขาอ่ะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่แบบ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่แบบว่า เขาจะมีใครก็ได้ เขาจะเลือกใครก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้แบบ ภาษาไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอก หรือเขาไม่ได้มีความแบบว่า แบวแบวอ่ะ เก็ตใช่ปะ เขาไม่ได้แบวแบวอ่ะ คือดังนั้นหมายความว่า เขาอาจจะแบบ รู้ว่าตัวเขาอ่ะแบบ มีดีอะไรในตัวหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยพี่มองว่าเขาอ่ะแบบ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ คือใครในชีวิตของเขาอะทำไม เขาทิ้งคุณไปแล้วเขาต้องรู้สึกเจ็บปวดเองวะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าปกติเขาจะทิ้งไปอย่างเลือดเย็นเลย เขาจะไม่ต้องแบบแคร์เลยอะไรเงี้ย แต่กับตัวคุณน่ะมันมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขามากนะคะ มากจริง ความห่างไกลมันทำให้เขาทรมานนะ บี้ว่า เขาเครียดเรื่องของคุณ เพราะว่า คนคนนี้เขามีเจ้าของแล้วจริงๆนะ บี้ว่าเขามีเจ้าของนะคะ เหมือนเขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากติดต่อสื่อสารมา แต่เขาทำอะไรไม่ได้ บี้ว่าเขาคิดถึงคุณ เขายังรักคุณ แต่เขาก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วย ตอนนี้คือเหมือนแบบ เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะว่า วิธีการแก้ไขของเขาอะ บี้ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าตัวคนของเขาอะนะ อาจจะจับได้ก็ได้นะว่าแบบ มีการจับได้นะคะ ว่าแบบ อ้าว เธอคุยกับคนนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย เธอคุยกับคนนี้ใช่ไหม ถ้าเธอคุยกับคนนี้ งั้นเราแบบ เราให้เธอเลือกนะ เธอจะเลือกใคร หรืออะไรแบบเนี้ย คือมัน เขาไม่สามารถที่จะคุยกับคุณได้อะ เขาไม่สามารถที่จะสานต่อในความสัมพันธ์ระหว่างคุณได้ แต่ตัวเขาอะมีความรู้สึกแบบ เหมือนมันอึดอัดอะ มันอยากจะกลับมาพูดคุย อยากจะทัก อยากจะทำอะไร ก็ทำไม่ได้ เหมือนเก็บเอาไว้ในใจ ยิ่งการเหินห่างในใจ ยิ่งความ ห่างระหว่างคุณกับเขา มันบังเกิดขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ยิ่งทำให้คนคนนี้นะคะ มีความรู้สึกถึงความทุกข์ทรมาน ถึงความแบบ มันไม่โอเคอะ ในใจอะ ใจคือแบบว่า อยากได้คุณกลับมา อยากได้คุณจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขากับคุณเนี่ยไม่ได้มีสถานะต่อกันอย่างแน่ๆนะคะ โอเค เขามีครอบครัวมีแฟนแล้วจริงๆ มันทำอะไรไม่ได้อะค่ะ มันแบบได้แต่นิ่งเงียบ ได้แต่การวางตัว เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่าง เขาอาจจะมีหน้าที่การงาน การประสบความสำเร็จที่ดี เวลาทำงาน เวลาที่จะคบใคร เวลาที่จะทำอะไรอะค่ะ เขาจำเป็นที่จะต้องแบบ ศึกษา หรือศึกษาข้อมูล หรือว่าจำเป็นที่จะต้อง ใช้คำว่าอะไรดีอะ ไม่ยอมทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของตัวเองอะ อย่างเช่นถ้าคนคนนี้เขาเป็นหัวหน้าคุณอย่างเงี้ย จะให้เขาแบบมาซัมติงกับลูกน้องมันก็เป็นอะไรที่ยากนะคะ บางคนแบบ อย่างลูกศิษย์บี้ที่เข้ามารับคำปรึกษาเนาะ บางคนเป็นแฟนเป็นราชการอย่างเงี้ยคือถ้าถูกจับได้ขึ้นมาโดนฟ้องหย่าขึ้นมานะโหบอกเลยนะคะว่า จุกๆนะ อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของหน้าที่การงานออกจากงานอะไรอย่างงี้ได้เลยนะ ถ้าเขาแบบคบกับคุณต่อพี่รู้สึกว่ามันมีปัญหานะคะ เขาเลยเหมือนคนที่อยู่ในสภาวะที่แบบ ทำอะไรไม่ได้ Six of Cups คนคนนี้คิดถึงคุณนะ แต่เขาจะนิ่งนะคะเขาจะไม่พูดอะไร เขาจะไม่ได้พูดอะไร18 3ดาบคือความเฮิร์ต มันเป็นความรู้สึกผิดบาปในใจที่เขา เลือกความถูกต้องจริงคุณอะมันเป็นคนมาที่หลังแน่ๆถ้าคลิปนี้แบบมันตรงกับคุณอะหรืออาจจะเป็นคนที่ ไม่มีใช้คำว่าอะไรวะ ไม่มีสถานะไม่เคยมีสถานะกันหรือเป็นคนมาที่หลังอะถ้ามันตรงอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนนี้อาจจะกลับไปคบแฟนเก่าก็ได้ถ้าในกรณีที่เขาเป็นคนโสดอะนะ เขาค่อนข้างเครียดเรื่องคุณนะคะเพราะเขาเสียดายคุณเนาะแบบ ไอตอนความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเขาก็รู้สึกว่าเขาก็มีความสุขดีอย่างเงี้ย มีว่าตอนนี้คุณคนนี้กำลังโดนเวรกรรมในสิ่งที่เขาทำร้ายคุณอะในสิ่งที่แบบ เขาเคยทำให้คุณเสียใจอะ โดนเวรกรรมเรื่องอะไรคะ โหขึ้นไพ่กรรม2ใบเลยดูดิ โดนเวรกรรมเรื่องอะไร อ๋อมันเป็นเพราะว่า ไอเหมือนแบบว่าเหมือนเขาทิ้งคุณไปแล้วมันแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะตอนแรกกะว่าจะเล่นๆไงกะจะเล่นกับความรู้สึก กะจะ แบบ กะจะไม่จริงจังกะจะแบบว่ามาขำๆแบบ กะจะทำร้ายเขาอ่ะกะจะแบบหมายถึงเขาที่ว่าก็คือตัวคุณนะ กะจะขำๆกะจะไม่จริงจังกะจะแบบ หลอกฟันอะไรอย่างเงี้ยกะจะแบบอย่างนั้นเลยอะ แต่พอเอาเข้าจริงคือกรรมมากรรมมันคือการแบบคุณก็หลอกหลอนเขาแบบ เหมือน เขากะเล่นแต่เขารักจริงอะ เข้าใจที่พูดใช่ป่ะ แล้วคือพอกรรมมันสนองก็คือเหมือนแบบ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาก็ เห็นหน้าคุณเขาก็แบบลืมคุณไม่ได้เขาก็ยังรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณตลอดพอเหมือนทิ้งไปแล้วอะ กลับกลายมาเป็นรู้สึกเสียดายกลับกลายมาเป็นแบบต้องมาคอยส่องมาคอยเป็นห่วงมาคอยมองมาคอยแบบ นึกถึงตลอดเวลาหรืออะไรแบบเนี้ยอยู่เสมอ แล้วก็มันก็ทรมานอะแบบ เวลาที่เรารักใครสักคนนึงอะแต่เราไม่สามารถที่จะแบบ ทักไปได้อะเคยเป็นป่ะ เวลาที่เราแบบ มีใจให้ใครสักคนหนึ่งอะ แต่เราก็ต้องกอดเก็บความรู้สึกมันไว้อะ เหมือนแบบเวลาที่เขาอยู่กับอีกคนหนึ่งอะ ภาพในหัวเขาอะเขาคิดถึงคุณอะ เข้าใจที่พูดใช่ป่ะ แต่เขาก็นิ่งนะคะหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้แสดงออกอะไรอะ ยิ่งพอไม่แสดงออกอะมันยิ่งทรมานอะทุกคนเข้าใจใช่ปะ มันยิ่งอึดอัดมันยิ่งแบบ เขาเอาจริงเขาอยากกลับมาขอโอกาสอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอยากพูดคุยได้ เพราะเขาไม่เคยลืมคุณเลย ชนิดที่ว่าหมกมุ่นแบบว่า ถ้าว่างปุ๊บก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ คิดถึงเพราะอะไรก็ไปทำผิดกับเขาอะ <laughs> เก็ตใช่ปะคือเหมือนแบบ ไปทำผิดกับเขาอะพอไปทำผิดปุ๊บจิตใต้สำนึกมันก็รู้สึกผิดไง เขาคิดถึงคุณเสมอนะ เขาสับสนด้วยตอนเนี้ยเขาสับสนว่า เขาจะเอายังไงเขาจะหาทางออกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี เขาก็มีครอบครัวแล้วอะเขาก็มีแฟนแล้วอะ แต่เขาก็รักคุณอะ จะทำไงอะ หาทางออกไม่ได้เครียดนะคะ ไปฟังเพลงไอ้เนี่ยเขาที่เพิ่งเจอกับเธอที่มาก่อนต้องไปฟังเพลงนี้เลยนะเพลงนี้ตรงมากทุกคน จะบอกว่าตรงมากถ้าเกิดแบบไปฟังเพลงเนี้ย เพลงนี้ เขาที่เพิ่งเจอกับเธอที่มาก่อนโฟกัสปะ เนี่ยเพลงเนี้ยบอกเลยว่าตรงกับสถานการณ์แบบ แรนดอมอันนี้มากแบบ เหมือนใช้คำว่า อะไรวะแบบ อีกคนนึงก็เป็นคนที่มาก่อนแบบเลือกความถูกต้องอะแต่อีกคนนึงก็เพิ่งเจออะแล้วคือแม่งดันแบบ อยากจะเล่นแบบอยากจะเล่นเล่นกับเราอะแต่ดันรักจริงอะเก็ตป่ะเขาอยากจะเล่นเล่นแต่ดันรักจริงอะเสือมันหลงรักเหยื่อเข้าใจใช่ป่ะ ก็เลยแบบกรรมมันก็เลยไปตกที่เขาไง รู้สึกผิดเต็มคาราเบลเลย ถูกป่ะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์กับชาวกองนี้นะ มังกรจ้า พิจิกจ้า ธนูจ้า มิถุนจ้า มังกร พิจิก ธนู มิถุนจ้า มาดู Romance Angel อุ๊ย อุ๊ย Romantic Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร True love get to know each other free yourself honeymoon make the effort give your relationship a chance แล้วก็ very soon อีกไม่นาน โอเค คุณต้องแยกย้ายกัน แล้วก็อะไรอีกอะ คือคุณอะ คุณโดนเขาทิ้งทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเว้ย แต่คือเขาเองอะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้โสดอะ โอเค อีกไม่นานเขาจะกลับมานะ <laughs> อีกไม่นานเตรียมรอเลย เมื่อกี้พี่พูดลัคนาราศีไปแล้วปะ พูดไปแล้วเนอะ ถ้ายังไม่พูดก็ขออีกรอบหนึ่งได้ปะ <laughs> งงไง อาจารย์ลืม มีกุม มีสิงห์ มีมีน แล้วก็มีกันนะคะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง น่าจะพูดไปแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาจ้า อยากให้เธอบอกว่ายังรักกันเหมือนเคย รู้ไหมใจเราตรงกัน แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้เสียใจ เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจ ฉันกลัวที่จะเสียเธอไปจริงๆ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย